โอ๋ภัคจีราถ่ายรูปคู่แนบชิดหนุ่มคนสนิท สถานะมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าช่วงนี้พิธีกรสาว โอ๋ภัคจีรา โดนจับตาไม่โสดแล้ว หลังมีภาพคู่กับปริศนาหนุ่มตี๋ข้างกาย อีกทั้งในรายการดังได้ทำนายว่าจะได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มรุ่นน้องอีกด้วย และถึงแม้ว่ายังไม่ได้ประกาศชัดว่าเป็นแฟน แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้โอ๋ภัคจีราจะกลับมา in love อีกครั้ง เพราะที่ก่อนหน้านี้โอ๋ภัคจีราโพสต์เอง รูปคู่หนุ่มตี๋ข้างกายกลางไอจีครั้งแรกโดยล่าสุดค่ะด้านหนุ่มเบียร์หนุ่มคนสนิทของโอ๋ภัคจีราได้โพสต์คลิปโชว์สวีทหวานลง ไอ จี Story ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้น ซึ่งมันก็ชัดเจนขึ้นทุกวัน โดยคลิปล่าสุดที่หนุ่มเบียร์ได้โพสต์นั้น เป็นคลิปขณะที่เจ้าตัวกำลังเล่นเปียโน และมีสาวโอ๋คอยซบไหล่ พร้อมกับโอบกอดด้วย เรียกว่าเป็นซีนที่หวานสุดๆไปเลยค่ะ ยิ่งตอกย้ำสถานะของทั้งคู่เข้าไปอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ